สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้อง มาเบิงนะครับงัวท้องใส่ใหญ่นะครับ เป็นงัวของพ่อจ่อยครับพี่น้องครับอาเจ้าของงัวเพิ่นกับพุ่นจูงงัวมาลามนะครับมาผูก มือนี้ครับแบ่งปันตัวหนึ่งนะครับใส่ใหญ่พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หลักสองครับพี่น้องเบิ่งรายละเอียดงัวเลยนะครับ เป็นงัวท้องครับพี่น้องท้ายสูง146บวก ท้องได้3 เดือนกว่าครับ ตัวท้องโดยอัลตราซาวด์ประกันท้องให้นะครับ พ่อจ่อยเพิ่นเปิดในราคานะครับ 28,000 ราคานะครับคุยกันได้นะครับ ส่งฟรีพร้อมนะครับ150 กิโล นะครับ สีแดงงามหนังหนาดีโตใหญ่ดีนะครับ สูง146บวกลบนะครับพี่น้องครับ นี่ นะครับเป็นลูกที่3ในท้องนะครับ สมโตมากครับพี่น้องสมโตสมบรามันนี่แหละครับ เอา ขาถกขาถอนประกันให้นะครับ15 มือ ท้องประกันให้ครับมีคลิปอัลตราซาวด์ให้ชมครับ เป็นลูกที่3ในท้องครับ สูง146บวกพี่น้อง อยากไปกินยากับหมูล่ะ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องใหญ่ กินยาดีนะครับ เครื่องดำ พ่วงหางดำครับ ขาทุกขาถอนประกันให้15 มือนะครับพิกัดกัจจุบันอาซากรนิคมด้วยครับเด้อ สูงร้อยโอ้ใหญ่ตัวนี้ ประมาณ18 150ผมบอกพี่น้องเลย พ่อจ่อยเพิ่นว่า46บวกเลยเพิ่นว่า เครื่องดำนะครับนมสีเต่าบ่มีติ่งครับพ่วงหางดำนี่ค่อนข้างจะอ้วนดีอยู่นะครับพี่น้องท้องเพิ่น นะครับงัวหน่อย งัวหน่อยอยู่ด้านหลังผมนะว่าเพิ่นจะไปหาหมู นะครับท้องเพิ่น ห้องไว้เศร้าแปดครับพี่น้องนี่ก็ห้อยถลอกห้อยยั่งครับพี่น้องตะโดนแล้วครับเศร้าแล้วนะครับ นี่ นะครับจมูกสีดำโบฉีกครับ ขอบหูดำนะครับเขาไหวแต่งครับเดิมทุกอย่างครับพี่น้อง นะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ ตัวท้องแล้วดูอัลตราซาวด์ด้วยครับ เอา สนใจโทรมาหาพ่อจ่อยเลยผู้เล่นผู้ใดเล่นง้อใหญ่ นะครับผู้ใดเล่นง้อใหญ่ นี่ครับ ท้องนะครับ3 เดือนกว่าครับสมปลามันมากครับสมโตมานะครับง่วงกับบ่ส้นบ่ยังนะครับพี่น้อง เอานะครับขอขาบด สูง146บวก นะครับเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับฟันกระจับดีจับอยู่ของนางทับนะครับ ไปเบียงไปบัดเบียงไปลูกเบียงไป ไปเร็วสิแล้วแล้วลูก ไปเบียงไปนะผมไล่กัน ไปลูกไปไปย่างไปหาเครื่องดำ นี่ครับพ่วงหางดำ ไปเบียงไป เดี๋ยวผมไล่เพิ่นก่อนเบียงไปลูก เจ้าของงัวมาจับให้เลยครับพี่น้องครับ เอาฝั่งขวาเพิ่นนะครับ สูง 146 บวกนะครับ ท้อง 3 เดือนกว่า เปิดไว้ 28,000 นะครับ ต่อรองได้นะครับ ค่าทุกค่าถอนประกันให้ 15 มื้อนะครับ ส่งฟรี 150 กิโลนะครับ มักถืกใจกะโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับ เพิ่นอยากกินหญ้ากับหมูแล้วนะครับ พิกัดกับบ้านสหกรณ์นิคมนะครับ เฟซบุ๊กเดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้ครับ เป็นเพจของน้องตองพ่อจ่อยฟาร์ม ไปะ จูงย่างเลยครับ พ่อจ่อยให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งขวาเพิ่นนะครับ โอ้ หลังกว้างดี นี่ครับ ย่างมากินหญ้ากับหมู คลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม